สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะนะคะ หากะหากะจะกลับมาจากจอมเทียนเนาะนะคะ หากะกลับมาจากจอมเทียนมาฮอดบ้านก็เริ่มแหม่ทำคลิปเลยนะคะตะกี้ก็ไปเบิ้งนะคะ โอ้ยนะคะ ไปเบิ้งป๋าถาวรกับลุงเต้เพิ่นร้องเพลงอยู่เนาะอุ้ยนะคะป๋าไม่ขึ้นนะคะป๋าไม่ขึ้นก็ตัวไม่อีกหาใบตอนนี้นะคะป๋าไม่ขึ้นก็ตัวไม่อีกหาใบเนาะนะคะ ขอบคุณป๋าไม่ขึ้นเด้อค่ะนะคะ ที่บ่ทิ้งบ่ป๋าน้องหลาเนาะนะคะ ตัวไม่อีกหาใบตะกี้นี้นะคะโอ้ยนะคะ บัตรน้องตอนนี้นะคะ บัตรน้องได้หลายแล้วนะคะ ได้พันหก พันหกสิบใบนะคะ สิบสิบกว่าใบแล้วนะคะพันหกสิบกว่าใบเลยกว่าที่ฮอดแรงนะคะน่าจะได้อีกนะคะ เขากลุ่มกันเด้อค่ะ FC นะคะเดี๋ยวคืนนี้ไปเจอกันในกลุ่มเด้อค่ะ FC นะคะพ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮักน้องลาทั่วโลกทั่วประเทศเนาะนะคะ ไปเจอกันในกลุ่มเด้อนะคะพี่บอยก็ไปจอมเทียนมามาเช้านี้ค่ะไปธุระน้ำแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกินปลานะคะ แล้วก็กลับมาฮอดบ้านนะคะกลับมานะคะ กลับมาก็เห็นป๋าถาวรกับลุงเต้เป็นห้องเพลงอยู่นะคะก็เข้าไปเบิ่งคนอยู่เนาะนะคะ ก็เลยถามว่าน้องลาอยู่ไสพักผ่อนอยู่ว่าจันเดนะคะคืนนี้กันเนาะนะคะอย่ากินยุงกันนะคะพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ลุกมาแต่งหน้าแต่งตานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC เดี๋ยวคืนนี้เจอกันในกลุ่มเด้อค่ะนะคะพยายามเข้ากลุ่มเด้อค่ะ FC นะคะเราเบาๆอีกอย่างแล้วนะคะเขามีแต่สิ่งดีๆแล้วนะคะ เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มค่ะนะคะ อี พี แปดนะคะที่มาถึงแล้วนะคะ อี พี แปดก็ อ่าคืนนี้นะคะ ประมาณทุ่มหรือสองทุ่มนะคะที่กติทำกลุ่มปิดกันเนาะนะคะที่ไล่ไล่ตัวเนาะตอนนี้ตอนนี้นะคะน้องเห็นว่าน้องลาพักผ่อนอยู่เนาะนะคะ เห็นผู้ถาวรเออผู้ถาวรกับลุงเต้เว้าเนาะนะคะ ตอนนี้ผู้ถาวรกับลุงเต้ก็กำลังห้องเพลงกันเนี่ย <laughs> เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะคะหัวรออยู่พ้อยกับเบิงอยู่เนี่ยนะคะเบิงเบิงน้ำทำคลิปนั้นนะคะเพิ่นเป็นตายอยู่หัวทีมงานของพวกเขาหนาหักกันทุกคนเด้อนะคะ คุณไมเคิลคนใจดีว่าจันเดนะคะ ลุงที่มาวานะคะ คุณไมเคิลคนใจดีว่าจันเดนะคะช่วยน้องมาตลอดเนาะนะคะ FC เฮานะคะ คุณเล็กนวมินนะคะ คุณพ่อสมานนะคะพ่อน้องป๊อปคุณอมพรนะคะ ทุกๆคนนะคะ อยู่ในนี่เมิดเลยนะคะ อ่าอยู่ในช่องของอ่าปาทาวปาทาวรหรือช่องลุงเต้ช่องลุงเต้ค่ะตอนนี้เป็นช่องลุงเต้เนาะนะคะ วันนี้พี่พลอยก็ไม่ได้ไล่สดค่ะนะคะ เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนที่ว่าจะกลุ่มปิดเนาะเราให้ลุงเต้ก็ปาถาวรให้ทีมงานเพิ่นไล่สดนะคะ เพราะว่าตัวกันเนาะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยก็บ่ได้ขึ้นเนาะพอดีได้โอกาสพอดีมาเช้านี้ไปธุระจอมเทียนนำนะคะ ตลาดจอมเทียนนะคะแล้วก็กลับมาแล้วล่ะนะคะ ค่ะคืนนี้นะคะ พี่พลอยก็ว่าจิบ่นอนหรอกว่าตอนกลางเว้นนี่ว่าจินอนจักหน่อยหนึ่งนะคะ นอนจักยิบหนึ่งนะคะเพราะตอนกลางคืนจะได้บ่ง่วงนะคะ แต่ว่าก็บ่เดึกค่ะนะคะ ประมาณเที่ยงคืนก็เลิกนะคะ พี่พลอยก็บ่เคยนอนทั้งเทื่อดอกนะคะเดี๋ยวมาจะได้เบิ่งนะคะ ได้เบิ่งกลุ่มกลุ่มปิดนะคะ เขาไปเต้นอยู่หน้าห้านนั่นแหละนะคะ เขากลุ่มเด้อค่ะ FC นะคะ เขากลุ่มกันเด้อนะคะ พยายามเขากลุ่มให้เมื่อทุกคนนะคะ บัตรตอนนี้นะคะ ได้พันหกกลัวแล้วนะคะ พันหกสิบกว่าใบแล้วนะคะพันหกจะรวมยี่สิบใบน่าจะได้อยู่ดอกเนาะนะคะน่าจะได้อยู่ดอกเนาะบัตรน้องนะคะ FC นะคะจังใดก็ช่วยกันเด้อค่ะ FC นะคะช่วยกันเด้อค่ะนะคะ ผู้ใดจะสนับสนุนมาไลนะคะทักไปในบ้านฮักได้เด้อค่ะนะคะแอดตะวัดใช้หลับเรื่องอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ทีมงานนะคะไม่ใช่ว่าทีมงานของน้องนะคะเอ่อญาติญาติกันที่ไปฮอดอ่าสวรรณเขตแล้วละมั้งเนี่ยเนาะนะคะนายที่ไปแล้วเนาะนะคะนายที่ไปกันแล้วเนาะนะคะผู้ตะวันลุงเตก็ไปฮอดเรียบร้อยนะคะไปเจ้าว่าแอดธวัชชัยอยู่ไสคงที่อยู่ในงานน่ะนะแอดธวัชชัยนะคะคงที่อยู่ในงานน่ะคงที่ทำโน่นทำนี่อยู่ทำพวงมาลงทำอะไรกันเนี่ยเตรียมงานกันเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยนึงเดี๋ยวก็พวกเขาก็จีไทยเขาจีไทยเวทีให้พวกเขาเบิ่งกันเนาะ FC นะคะ ตอนนี้ FC ก็ใจจดใจจ่อกันอยู่นี่นะคะ ใจจดใจจ่อกันนะอยากเห็นเวทีอยากเห็นหน้าเวทีแดอยากเห็นน้องหลามาเว้าน้ำแดประมาณนี้เนาะใจเย็นๆกันเด้อค่ะ FC นะคะ <laughs> โอ้ยเมื่อยนะเมื่อยพี่พลอยก็นั่งแบบสบายๆกันดีกว่าเนาะนะคะ <laughs> เออนะคะ ไปข้างนอกมาก็เมื่อยนะคะ ไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่มาหลายอย่างนะคะ แล้วก็กินข้าวกินปลาก็มีแห้งนะคะกินมีแห้งแล้วก็กลับกันมานี่แหละนะคะ อืมที่ตอนนี้พี่พลอยก็กินข้าวกับพวกอาหารทะเลก็กินบ่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะนึกอยากก็กินบ่ได้นะคะ กินบ่ได้นะคะ พวกปูพวกอหย่างเนี่ยโอ้ยมัน กินแล้วมันมันมันผะอืดผะอมจังไดเรารู้สึกว่าพื้นเต็มเลยนะคะ พี่พลอยก็บ่อยากกินเนาะนะคะพยายามลดอาหารทะเลพยายามลดอาหารสัตว์ทีละนิดทีละหน่อยแล้วล่ะนะคะพี่พลอยหมูก็กินบ่ค่อยได้แล้วนะคะ กินได้นิดๆหน่อยๆเนาะนะคะ FC นะคะคืนนี้เจอกันในกลุ่มเด้อค่ะนะคะ ผู้ใดจะสนับสนุนมาไลฟ์ออนไลน์น้องลานะคะอ่าแล้วก็นักร้องรับเชิญทุกๆคนเนาะนะคะทักไปในบ้านฮักเด้อนะคะ ตอนนี้แอดตะวันใจเพิ่นกำลังรับเรื่องอยู่ค่ะนะคะ FC นะคะ พวกเขาบ่สนใจอหย่างทั้งสิ้นกันนะคะ พวกเขานะคะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะสิ่งดีๆน้องลาก็จิมาอยู่เรื่อยๆนะคะสิ่งดีๆอ่าน้องลาก็จิมาดูอยู่เรื่อยๆนะโอ้ยนะคะโอตาเอตัวเออหย่างนั้นเอออย่างนั้นอิจฉา ปาตะวันกะลุงเตเนาะโอ้ยนะคะไปนั่งในห้องนั่งในห้องแอร์นะคะเย็นๆนะคะห้องเพลงก็ยังสบายเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ ไปนี่ฮ้อนเนาะนะคะ บ่บ่มีหมองอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหลาไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดอีหยังนะคะ อ่าพอเวลามีไลฟ์สดนะคะ ทีมงานไปนะคะ ก็ได้อยู่ในห้องแอร์แบบสบายๆนะคะ โอ้ยนะคะ ดีๆค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะนะคะ FC พ่อพ่อแม่แม่ น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเนาะนะคะพอหักแม่หักอย่าทิ้งอย่าปะน้องหลาหลาเด้อนะคะ ไปด้วยกันนะคะ เวลานั้นค่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้าอยู่บอกว่าอยู่กับน้องไปนานๆเด้อนะคะอย่าทิ้งน้องไปไหนว่าจะเป็นนะคะแต่ก็บ่ทิ้งค่ะนะคะจะได้ก็บ่ทิ้งเด้อค่ะนะคะก็อยู่กับน้องนี่แหละเนาะไปเรื่อยๆเนาะเวลามีกลุ่มปิดก็ช่วยกันขายบัตรถ้าบ่มีกลุ่มปิดก็บ่เป็นหยังขายได้แด่บ่ได้แด่ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะ อ่านะคะอ่าผู้ใดมีภาพสวยๆงามๆของน้องหลานะคะ เวลาคนที่มี Facebook นี่อย่างมี YouTube เนาะก็เอาไปลงนะคะ เอาไปลงนะคะ แล้วก็ อ่าไปช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะนะคะ คนที่มี Facebook ก็ได้นะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะนะคะอ่าเอาเอารูปน้องไปลงนะคะ แล้วก็เออเว้าจังสันเว้าจังตีนะคะอ่าที่คนจะได้เห็นกันหลายๆเนาะนะคะ FC นะคะ พี่พลอยก็เห็นแบบนั้นนะคะ เอารูปน้องไปลงนะคะ ลงแล้วนะคะ ตัวก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าสาวน้อยจากสปปลาวตื้อโน่นตื้อนี่นะคะ ให้ดังๆปังๆอีหยังคนเขาจะได้รู้เนาะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยช่องของพี่พลอยก็เป็นของสาธารณะอยู่แล้วเนาะนะคะเขาก็รู้กันแบบนี้นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าพี่พลอยจะมักง่ายนะคะ ไอ้บางคนนะคะ ไอ้บางคนมันเอาพี่พลอยไปว่าช่องนี้เหี่ยวมันมักง่ายว่าแต่นี้นะเอาแต่ว่าปกของอ่าอีอีไหลไปลงไปลงยังมักง่ายว่าแต่นี้มันไปยุ่งอหย่างกับเขานะคะอย่ายุ่งหลายเด้อนะคะสายเตือกสายทั้งหลายนะอย่ายุ่งนะคะ พยายามอยู่ในในในที่ของตัวเอง อย่าล้ำอย่าล้ำเส้นอย่าล้ำที่เขานะคะ พยายามอย่าล้ำเส้นนะคะ แล้วก็อย่าไปทัวนะคะ อย่าไปอย่าอย่าพยายามอย่าล้ำเส้นของคนอื่น อยู่ในกรอบของตัวเองนะคะ อยู่อยู่ในกรอบของตัวเอง แบบว่าที่เน่าๆเหม็นๆอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ ดีแล้วนะคะ อย่ามาในกรอบของคนอื่นที่เขาสะอาดสะอาดนะคะ แล้วก็อย่าไปเว้าหลายนะคะ ถ้าเว้าไปทัวนะคะ ปากมันสิคือนะคะ ปากมันสิคือก็ที่ว่าเจ้าเว้าเนาะนะคะ FC นะคะ พวกเราไปไกลแล้ว พวกเราไม่ได้อยู่กับทีแล้วก็อย่ามายุ่งกับพวกเขานะคะ อย่ามาอย่ามาล้ำเต้นนะคะ อย่าเข้ามาในอย่าเข้ามาในเขตนะคะ อย่ามาล้ำเต้นนะคะบดีบดีนะคะ เว้นกรรมมันมีนะคะ ทุกมือนี่ก็รับกรรมอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะนะคะ ทุกมือนี่ก็รับกรรมอยู่แล้วเนาะนะคะ โอ้ยบ่ต้องไปสนใจค่ะบ่สนใจดอกนะคะ